เนยโชติกาเผยภาพคู่น้องลลิณกำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดู ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวสวยหุ่นดีมากๆเลยจ้าสำหรับเนยโชติกาที่มีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งเลย และยังเป็นคุณแม่แสนสวยของลูกๆอย่างน้องอาคินและน้องลลิณด้วย ล่าสุดคุณแม่เนยโชติกาก็ได้โพสต์ภาพคู่ที่ถ่ายกับลูกสาวคนเล็กอย่างน้องลลิณ พร้อมเขียนแคปชั่นว่าดูก็รู้ว่าใครแสบสุด แกล้งพี่ที่หนึ่งแย่งของพี่ที่หนึ่งตอนนี้พี่ไม่ค่อยได้เรียกตัวเล็กแล้วนะ เรียกตัวแสบ ตัวป่วนแทน และหลังจากรูปนี้ถูกแชร์ออกไปทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามากดหัวใจและแห่คอมเมนต์กันเพียบเลยล่ะค่ะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าเหมือนคุณแม่มาก ผิวพรรณก็ดีน่ารักสุดเลยจ้า สมกับเป็นลูกสาวของแม่เนยโชติกาจริงๆ